ทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ได้มีการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภู ณ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลก ในโครงการพระราชดำริที่อำเภอชาติตระการ เพื่อต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายพยุงคุ้มสุพรรณในอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกได้เป็นประธานเปิดเทศกาลท่องเที่ยวห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภู ณ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โดยแม่แดงจุฑาทิพย์ได้เป็นประธานชมรมคนรักในหลวงได้ร่วมเกียรติในงาน โดยมีนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาชมบรรยากาศและสัมผัสความหนาวกันเป็นจำนวนมากซึ่งในงานมีการจัดบูธอาหารพื้นเมืองแจกให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่ร่วมงานได้รับประทานฟรี มีการแสดงของน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่ากอ6 ตำบลเหล่ากอ6 อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน รวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวม้งที่มาอาศัยอยู่ที่นี่อีกด้วย โดยนายนาวินอินทกูล รักษาการหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลก ในพระราชดำริได้กล่าวว่าในระหว่างวันที่ 19 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 องค์การสวนพฤกษศาสตร์หรืออสพ.ได้จัดเทศกาลท่องเที่ยวห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภู ณ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริที่อำเภอชาติตระการ เพื่อต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกโดยการจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก และการประชาสัมพันธ์สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการขึ้นมาสัมผัสลมหนาวบนยอดดอย และชมความงดงามของมวลพฤกษานานาพันธุ์
เสียงตอบรับมาหรือ นักท่องเที่ยวที่เคยมาที่เราแล้วเนี่ยก็ติดใจสมมติว่าปีนี้มาปีบอกปีหน้าจะมาอีกหรือบางคนบางท่านบอกว่า มา3 ปีติดต่อกันแล้วนะมา5 ปีติดต่อกันแล้วนะคือ ในจังหวัดพิษณุโลกเองจะเห็นว่าเอ๊ะ ที่ท่องเที่ยวสวนพฤกษ์มีด้วยหรืออะไรเงี้ยบางคนก็จะรู้จักเราน้อย มาแล้วเอ๊ะที่โน่นมีอะไรให้เราดูบ้างนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เขาก็ติดใจก็มาอยู่เป็นประจำเหมือนกันหรือว่าในบางพื้นที่เนี่ยทางที่อื่นเอ๊ะมันหนาแน่นมากแล้วไปภูทับเบิกเอ๊ะคนก็เยอะมากมายไปทางเหนือคนก็เยอะรถติดมั่งอะไรหลายๆอย่างก็ มาเที่ยวที่นี่ดีกว่าอะไร
ส่วนผู้ที่มาท่องเที่ยวยังสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริแห่งนี้ ต่างก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองที่มีความอร่อยและหารับประทานได้ยากในปัจจุบัน
บรรยากาศสวยนะครับ แล้วก็อากาศหนาวกำลังดีเลย ไม่ได้หนาวมากหนาวจัดจนเกินไปนะฮะ ก็ วันนี้ที่มานี่ก็คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันรู้สึกบรรยากาศสนุกสนานครับ
ค่ะ แล้วมาเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับผม พอดีมาจากชลบุรีครับแล้วก็มาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ แล้วจากที่ได้มาท่องเที่ยวนี่ประทับใจที่ไหนเป็นที่แรกเปล่าคะ
ประทับใจในหลายๆส่วนเลยนะตั้งแต่ที่พัก แล้วก็การดูแลของเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆค่อนข้างที่จะประทับใจครับดูแลได้ทั่วถึงแล้วก็ที่พักก็ สะอาดสะดวกสบายดีมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เราด้วยได้หลายอย่างเลยครับ
สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ เปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปชมบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และสัมผัสความหนาวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558